สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับกับช่อง ท้าวเงาะผู้เลอโฉมครับ เมื่อกี้มาจากเที่ยวงานช้างครับขับรถผ่านมา แถวบ้านตลาดนะครับ ตำบลคาราแมะ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ตรงหลักกิโล นะครับ มื้อนี้ มาพ้อ สุดยอดภาพยนตร์เมืองสุรินทร์ครับนันทวันจอยักษ์ เพิ่นให้โชคนะครับเพิ่นก็ได้ จ้างนันทวันนะครับ แสดงว่าต้อง ถึกหนักอยู่นะครับ นี่คือกระบี่มือหนึ่งเมืองสุรินทร์ครับนันทวัน ซุปเปอร์บิ๊กโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ โดนๆนะครับ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับตั้งแต่โควิดนะครับ เป็นหลักกิโลให้โชคนะครับเบิ้งรถพี่น้องครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากมาชมภาพยนตร์จอยักษ์นะครับ หลักกิโลให้โชคแถวบ้านตลาดตำบลคาราแมะครับ ถนนเส้นศรีขอรัตนบุรี ขับมาเรื่อยๆครับอยู่ริมทางครับพี่น้องครับ พ่อค้าแม่ขายกันหลายนะครับ ผู้ใดอยากมานะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ นี่คือ สุดยอด กระบี่มือหนึ่งภาพยนตร์จอยักษ์เมืองสุรินทร์นะครับ นันทวันครับวันนี้ดี559ครับ โอ้ครับสุดยอดดีๆครับพี่น้องครับ มาเก็บบรรยากาศครับ หลังจากที่โควิดนะครับ โอ้บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มาดนนะครับ นี่คือนันทวันซุปเปอร์บิ๊กนะครับ ก็ เพิ่นเอามาแก้บนครับโอ้ยเอานันทวันมานี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ พูดแล้วครับจอ เดี๋ยวเบิ่งเห็นคนพอไหวๆแล้วครับ โอ้โหครับสุดยอดจริงๆครับ วันนี้เบิ่งบรรยากาศครับพูดแล้วครับหลักกิโลครับ ยูทูบเบอร์ก็เยอะครับเพิ่นมาถ่ายทำ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศหลักกิโลนะครับ ตอนนี้ก็มี พี่น้องเพิ่นมาขอโชคขอลาภกันหลายนะครับ อาจสิสั่นแหน่อย่าว่ากันเด้อครับเด้อเพราะว่าผมกำลังสั่งไมค์กันสั่นอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายจากมือเจ้าของนะครับ โอ้เพิ่นเอามาแก้บนครับ ถวายปู่ หลักกิโลแห่งนี้เพิ่นให้โชค ดูแห้งครับพี่น้องครับ จนแบบเพิ่นมาตั้งศาลตั้งหยังให้นะครับ นี่ก็ พี่เพิ่นเอามาแก้บนเนาะครับเนาะจากสายสอดแจ้งบ่ครับเนี่ย โอ้สอดแจ้งครับ นี่คือ กระบี่มือหนึ่งเมืองสุรินทร์นะครับนันทวันนะครับ สุดยอดครับภาพยนตร์นำตำนานครับเนี่ย มาตรฐานยังสุดยอดเหมือนเดิมนะครับ บ่ได้พ้อบรรยากาศแบบนี้โดนหน้าเนาะโควิดเนาะ <laughs> นะครับ ก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อสักครู่ก็ไปงานช้างมาครับ ก็ โอ้คนหลายครับ เริ่มคึกคักแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับสายบันเทิงนะครับ ให้มีงานเยอะๆแล้วกันนะครับออกงานหลายๆบรรยากาศครับพี่น้องครับ ถนนเส้นสีขอ รัตนะนะครับบ้าน ยังก่อบ้าน ตลาดนะครับคาราแมะเนาะนะครับ อ้ายเงาะกสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หลักกิโลให้โชค โอ้ยมันเพื่อสิถือหลายครับพี่น้องครับ เพิ่นเอา หนังจอใหญ่มา ถวายนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว ไปดู พี่น้องเพิ่นมาไหว้กันนะครับ รถหลายครับพี่น้องครับ สิข้ามถนนก็เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวพี่น้องเด้อ นะครับ ยูทูบเบอร์ก็เยอะนะครับ หลายๆช่องครับไม่เห็น อันนี้ก็ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ยูทูบเบอร์แต่ละช่องนะครับ เพิ่นได้เลขตัวใดเนาะ สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็ กำลังเสี่ยงนะครับ อันนี้กำลังเสี่ยงอยู่ครับแม่เนาะ นี่คือหลักกิโลที่ให้โชคบ่อยมากนะครับ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับ นันทวันซุปเปอร์บิ๊กครับ โอ้จอใหญ่ดีพี่น้องครับ เพิ่นเอามา แก้บนนะครับเลี้ยงครับพี่น้องผู้ใดอยากมา เบิ่งเนี่ย ครับเดี๋ยว ไปเบิ่งนะครับ โอ้ยเพิ่นเสี่ยงโชค
ว่า367 367นะครับเมื่อสักครู่นี้ 367นะครับเมื่อสักครู่นี้ได้367เลขที่ชอบนะครับ
เมื่อกี้ได้367ว่าซั่นว่า นะครับ ก็
367
ฝั่งนี้นะครับ
คุณถูกล้านห้านะครับล้านห้า มา
เอาเดี๋ยวไปลุ้นกับ
เอาไว้ด้วยนะ
ผู้ที่มาขอโชควันนี้นะครับ ว่า ท่านจะโชคดีขนาดไหนนะครับ มาลุ้นนำกันครับ
ล้วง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  เป็นเลข
8มาแล้วครับเป็นเลข8เนาะ
8นะครับเป็นเลข 8เลข8
โอเคครับ อะไรอีกครับ
เป็นบรรยากาศสดๆสำหรับตอนเย็นๆนะครับ
ได้เลข 8
เป็นเลข
แล้วเป็นเลข9ใช่ไหมครับโอเค
9 เป็นเลข9
โอเคครับ
แล้วก็เป็น
อ่ะลุ้นอีกหนึ่งตัวครับผม
เลข6
เลข6ใช่ไหม
ใช่ไหมเลข 6
โอเค 9กับ9กับ6นี่เป็นตัวเดียวกัน8 6 8 8 9 6เนาะ
896 896นะครับ896เนาะ
896นะครับ
ที่จับได้ครับ ทั้งนี้จับได้896เด้อ
ทั้งนี้จับได้ 896
ท่านเขียนไว้แน่เขียนไว้แน่ เขียนไว้แน่ <laughs> เขียนไว้ด้วยทั้งนี้จับ8ได้896เด้อ
เหมือนอายุยายเพิ่งเสียเมื่อเช้าเลยครับผม เหมือนอายุยายผมเลยครับเนี่ย
ครับ
ไม่สิออกกี่หลีแต่ไป
ออกงวดนี้แหละ
896นะครับ
ออกงวดนี้เนาะ
ก็
ผมช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับ ไลฟ์สดอยู่นี่ตั้งแต่ทำตั้งแต่หลักกิโลไม่มีอะไรมา ครับทายตั้งแต่หลักกิโลพันนี่ยังครับ
อันนี้ก็เป็นช่อง YouTube ของคุณพี่เขานะครับ
แต่เอาสารมาตั้ง สองสาร
ที่
คนสุรินทร์ทีวีจะประจำอยู่นี่ตลอดเด้อ
อ๋อคนสุรินทร์ทีวีนะครับของคุณพี่นะครับ
จะประจำอยู่นี่ตลอดจะประจำตั้งแต่เมื่อ
นะ อันนี้เพิ่นก็สิหมานคักอยู่เนาะอ้ายเนาะเอานันทวันมานี่เนาะ
หมานครับเพื่อได้ลานหา
โอ้ได้ล้านห้าว่าซั่นครับพี่น้องครับ
นันทวันเพื่อจ้างนันทวันมากนี่เพื่อได้ลานหาครับคนติดจ้างมาก
คนที่ โชคดีใช่ไหมครับ
โชคดี
1 ล้าน 5
เดี๋ยวพรุ่งนี้3 ล้านก็จะมาอีก พรุ่งนี้มีกองยาวมาแก้บน
แก้บน โอ้โห3 ล้าน
3 ล้านพรุ่งนี้มาแก้บนตอนประมาณ9 โมงเช้า นี่จะเอาเท่าไหร่นี่ 6 ล้าน
โอ้โหขนลุกเลยครับ ผมขับรถผ่านทุกวันแต่ยังไม่เคยได้ลงเลยนะครับ โอ้
30
โอเค
ครับ
ครับ ก็ เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับกับรถของพี่ชายที่ขับผ่านแล้วก็ เพิ่นเจอกับตัวเองนะครับ
อ่ะ896เนาะเลขเก้าเนาะ
ก็ ถือว่า
896ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งขึ้นนี่
เลข
คืนนี้ให้ตาเซตามไปเข้าฝันเด้อ
จากไหนเอ่ยครับเนี่ย อยู่ไสนอครับเนี่ย
ตาเซตามไปเข้าฝันเด้อ
อยู่ไสครับ
บ้านคำผง
อ๋อคำผงโนนาราย
คำผง โนนอะไรคำผงอบตคำผงบ้าน
บ้านคำผงตำบลคำผงนอ
แต้มแต้ม ถูกจับ ฮะ
บ้านอาพืช
อบตคำพืช
บ้านอาพืช
บ้านอาพืช
โอ้เพิ่นได้นายกใหม่ด้วยมั้งผู้หญิงมั้ง
บ้านอาพืช
<laughs> แม่นบอก896เนาะนะครับโอ้ยให้โชคให้มาเด้อปุ้ย โอเคครับ
บ้านอาพืชนี่เด้อ แต้มบ้านอาพื ว่า เลขได้สิออกก่อน
แล้วเทพ ดูเลขธูปที่เสียงด้วยตอนนี้ เลข9โผล่มาแล้วนะครับ
มีแต่เก้าอันนี้ก็เก้า
เลข9โผล่มาแล้วนะครับ รอลุ้นอยู่นะครับ ก็
สาวน้อยบ้านคำผงเพิ่นจับได้เด้อครับเด้อบนหนึ่งนี่
จากคำผง
9โอ้แม่น 8 9 6 8 9 6ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
รอดูเลข 896 เดี๋ยวผมจะรอดูเลขธูป อีกนะครับ
จุดธูปไว้นำบ่
เพื่อเป็นแนวทางใช่ครับตอนนี้มี 9โผล่มาแล้ว
อ๋อ เพิ่นมานั่งเฝ้าเฮ้ยถ้าได้96คือบนหนึ่งเลยสิเสียจังใดนี่เจ้าสิบ่ทุ่มซะแล้วบ่นี่
มีเท่าไรขายให้หมด
มีอะไร มีอะไรซื้อให้เบิดเนาะ
สำหรับคืนนี้ก็มีภาพยนตร์จอยักษ์ครับ นันทวันนะครับ เพิ่นถูกล้านหาครับ
มีอะไรซื้อให้เบิด
สุดยอดดีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวรอเลขธูปนำกันเลยครับ รอเลขธูปนำกันเดี๋ยวผมขอ
เดี๋ยวรอเลขธูปครับ
เก้าแค่นี้
มื้อนี้วันพระพร้อมนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาขอโชคขอลาภกัน
ใส่ของเจ้า
แล้วก็ได้ ขอพรไว้นะครับ
ไผของเจ้าตัวไหนนี่ ตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วบ่
อันนี้ผม ขอถ่ายเป็น วิดีโออัด YouTube ไว้ก่อนนะครับก็เป็นยูทูบเบอร์ของพี่เขานะครับที่มาปักหลักอยู่ตรงนี้
งั้นก่อนหน่อยนึงเนาะ
ก็ สุดยอดเลยครับ บ้านตลาดนะครับ
นี่ 9 แล้ว
เก่าโพแล้วครับพี่น้องครับ
91แล้วครับ91แล้วเดี๋ยวรอ
9กับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ
บ้านคำผงมาจากนี่ก็บ่ไกลส่ำใดเนาะ มื้อแลงสิมาเบิ่งหนังนำเพิ่นอยู่บ่ครับ หนาว
เดี๋ยวผมรออยู่นะครับ
เอาผ้าห่มมานำเด้อผ้าห่ม
นี้ก็
อ่ะไปมาก็ผ้าห่มมานำนะครับ
สายบุญ FC ช่อง YouTube นะครับพี่ New Surin Thailand สร้างให้นะครับสำหรับปู่ตาอ่องนะครับ บ้านเลขที่ 25/40 บ้านเศรษฐี หวังว่าจะมี ผู้โชคดีปีใหม่อีกครั้ง เอาผู้ใดสิได้หมอลำเลียงมาถวยปะเนี่ยเอานะครับเดี๋ยว โปรดติดตามนะครับ จุดธูปไหว้ขอพรครับแล้วก็ จับลูกปิงปองไหว้ เขาจะมีลูกปิงปองในไหด้วยนะครับ
รอเลขทูปเลขสุดท้ายอยู่ครับ
รอเลขธูปแป๊บหนึ่งครับ
เลขสุดท้ายอยู่
มีแต่คนรอเต็ม
ได้91แล้ว
เดี๋ยวผม